มวยคู่ค้ำของรายการศึกเพชรวิเศษครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับโดยณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์ครับประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยอด เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย ต่างชาติ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนครับมาดูธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับเจอกับสมิงเดชสชัยพรพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับ ยกสามปล่อยตัวมานี่สมิงเดชต่อสิบเก้าครับ หนึ่งสอง ยังไม่ค่อยออกอาวุธกันมากมายนัก สมิงเดชนี่ก็กำลังดีขึ้นมานะครับธงน้อยลูกบ้านใหญ่เองก็ล่าสุดเสมอสมรักน้อยปอทวัชชัยมาครับที่ราชดำเนินนะครับก่อนหน้านั้นแพ้นอกยกสองแสนสนเนรวัน ส่วนทางด้านของสมิงเดชสอชัยกรครับชนะเป๊ปซี่อประเสริฐชนะน็อกยกสี่โรเบิร์ตไฟเตอร์มวยไทยแล้วก็ชนะน็อกยกสี่ฤทธิ์สอวิเศษกิจแจ่มไหมล่ะครับ เอาฟันศอกขวาครับเจอเข่าซ้ายของสมิงเดช ธงน้อยตั้งขาตั้งแขนไว้กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ กรรมการแยกออกมาครับวางแข้งขวาครับธงน้อยได้ช่วงได้ยาวนะครับแต่ว่าสมิงเดชนี่สดจากไร่ครับนี่วุ้ยวางขวาครับเตะขอบกางเกงครับเจอแข้งซ้ายของสมิงเดช ซ้ายไม่ถึงครับสมิงเดชเจอขวาของธงน้อยแม่มีเตะล่างเตะกลางเตะบนครับเตะหมดครับ อยู่ที่จังหวะครับ เผลอตรงไหนก็เตะใส่ตรงนั้นนะครับเอาฟันศอกซ้ายครับสมิงเดช แทงขวาครับ ขยับเข้าหาแม่แข้งขวาครับเจอซ้าย กดแขนไว้ กรรมการแยกออกมา ก็มีระแวดระวังกันอยู่บ้างครับไม่ประมาทครับวางแข้งขวาครับธงน้อยเจอแข้งซ้ายของสมิงเดชเอาต่อยขวาครับธงน้อยฟันศอกซ้ายครับ เสียบซ้ายไป ตั้งแขนแทงเข่าซ้าย แม่นี่ครับ การตั้งแขนดีๆครับ คู่ต่อสู้จะฟันศอกนี่ก็ฟันลำบากครับ คือไม่มีจังหวะได้เงื้อไม่มีจังหวะได้สะบัดครับ ธงน้อยพยายามสาดอาวุธยาวๆครับ ยาวกว่าสยางอ้าวแทงขวาราคาครับสมิงเดช สมิงเดชเดิน แข้งซ้ายครับสมิงเดชซ้ายอีกทีนึงเจอหมัดขวาของนี่ครับหมัดขวาของธงน้อยครับ ขวางไว้ด้วยซ้าย โยกเข้าไปครับแข้งขวาเอาแลกหมัด ตีเข่าซ้ายครับแทงขวาโต้ กรรมการไพฑูรย์ครับแยกออกมา โอ้ฮุกซ้ายครับ ซ้ายอีกทีหนึ่งครับฟันศอกขวาครับ แข้งซ้ายหมัดขวาของธงน้อยเอาแข้งขวาไปอีกทีหนึ่ง กระทุ้งซ้ายครับซ้าย พยายามจะงัดศอกเจอเข่าขวาครับหมดยกครับ หมดยกที่สามครับ ก็ถือว่าออกอาวุธกันดีนะครับ ตลาดหลักทรัพย์ในยกที่สี่ปล่อยตัวมานี่ธงน้อยพลิกต่อ เจ็ดสี่ เลยครับ เนี่ยครับวางแผนมาเนียบด้วยครับวันนี้ธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับลูกศิษย์ของป๋าโจ ตั้งแขนแทงสู้แต่ว่าเจอเข่าขวาของสมิงเดช ตีซ้ายครับธงน้อยก็โตขึ้นโตขึ้นตามลำดับนะครับไฟนี้นี่ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับ ตามเวทตามวัยครับ เดินเข้าหาครับถีบขวาครับ หมัดซ้ายของสมิงเดช อ่าแล้วครับจับจับแล้วหมุนออกข้างครับ จับแล้วหมุนออกข้างครับให้คู่ต่อสู้นี่ระวังลำบาก มวยเข่านี่ไม่ใช่ว่าจับทื่อๆนะครับ จับตรงไหนตีตรงนั้นไม่ใช่นะครับ มันต้องมีลูกพลิกแพลงครับนักมวย เสียบซ้ายไปเจอซ้ายของธงน้อย เนี่ยครับไล่แขนไม่ดีครับแล้วก็ <laughs> ติดเชือกแบบนี้ถ้าเกิดแทงสวนมาแล้วงามหยดติ่งเลยครับ กรรมการแยก สับมือต่อ กดแขนมาแทงซ้ายครับธงน้อยเจอเข่าขวาของสมิงเดช เสียบขวาครับธงน้อยครับ สมิงเดชพยายามจะตีซ้าย แข้งซ้ายหมัดขวาฟันศอกขวาครับ กระทุ้งเข่าซ้ายครับธงน้อย อ่าแล้วครับเวลาล่วงเลยมานาทีเศษๆแล้วครับ เอาหมัดซ้ายครับ ตีซ้ายครับธงน้อย แม่ในชักดูดีกว่าครับเนี่ยครับ คือได้ช่วงได้ยาวครับแล้วชักดูดีกว่าครับ กระทุ้งแต่ละทีนี่โอ้โหตับไตไส้พุงนี่ไหลมากองรวมกันครับต่อยขวาลำตัวครับกดแขนแล้วแทงเข่าขวาครับแทงขวาครับแทงซ้ายครับไหวไม่ไหวครับดูดึงจังหวะนี้ โอ้กรรมการยุติเลยครับ โอ้ขึ้นมานี่ต่อนะครับทางด้านของสมิงเดชครับ ชกไปชกมาครับสภาพอย่างที่เห็นครับ เนี่ยครับชุดสุดท้ายครับคือโกโดนแบบสะสมมาเยอะครับ กรรมการก็มองแล้วครับเพื่อความปลอดภัยครับไม่มีนอกไม่มีในครับ แพ้จริงๆครับแพ้ทุกอาวุธครับวันนี้ ดับซ่ามวยฟอร์มสดได้ครับธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับขอเกิดบ้างครับขอเกิดบ้าง เนี่ยครับ มันเทียบบัญญัติไตรยางไม่ได้ครับมวยครับ ชนะคนนี้ใช่ว่าจะมาชนะคนนี้ครับ อืม โอ้กำลังสดจากไร่ครับสมิงเดชสอชัยกรครับ เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับทำฟอร์มกันใหม่ครับไม่ท้อสักอย่าง อนาคตสดใสแน่นอน